ครับผมไกด์เพลง อีสานอีสานจังหวะโจโจโซนสนุกสนุกครับเพลงผู้หญิงนะอันนี้เพลงผู้หญิงครับชื่อเพลง ม่วนแบบมีศิลป์คำร้องทำนองวินชัยพร ไกด์ครับ อยู่ซื่อซื่อผัวอยู่ซื่อซื่ออย่าหายอย่าหือบัดยามเมียนั่นม่วน เมาเหล้าคอยกะเฮกะฮาบ่เคยเลยนะว่าสิไปหากวน นี่แหละเมียยุคโซเชียลเมาแล้วออกเที่ยวมีแต่ม่วนกับม่วนอยู่นิ่งนิ่งผัวอยู่นิ่งนิ่งเจ้าอย่าติงคิงคอยหูผิดหูควร อุดหนุนเหล้าขาวเหล้าสีนี่คือการทำดีซอยหลวงล้วนล้วน ผัวจ๋าแม่ย่าจ๋าย่าโกรธอันลูกไพ่ขอโทษนิสัยมันมักมวน ดำมีตีกักปอกเด้งมือนี่เป็นเซ็งเซ็งเพื่อนหญิงลายมาชวน กดรับเว้าเจรจาบอกกำลังขาดขาให้เฝ้ามาด่วนด่วนถ้าจะไปแบบอย่างเร็วรีกะยานคุณสามีนั่นโทรตามโทรป่วน ก็เลยทำหน้าที่ภรรยาเฝ้าจัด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 ให้สา สิบ่ได้มาโทรกวน อยู่เฉยเฉยผัวอยู่เฉยเฉยอย่าได้ห่วงเลยเจ้ามีเมียมักม่วน บอกก่อนอย่าหาว่าโหดร้ายคันหูว่าผัวไปในช่องทางไม่ควร ถ้ารักชีพแล้วอย่าทำเลวไหลหากมีการนอกใจจัดความตายให้ด่วน ถึงคอยเมาคอยเล่นคอยกินแต่บ่เคยผิดศีล กาเมเลรวนหักผัวเดี่ยวล้วนล้วน เมียม่วนแบบมีศีล ช่วงซ้ำนะครับ ดำมีตีกักปอกเด้งมือนี่เป็นเซ็งเซ็งเพื่อนหญิงลายมาชวน กดรับเว้าเจรจาบอกกำลังขาดขาให้เฝ้ามาด่วนด่วน ถ้าจะไปแบบอย่างเร็วรีกะยานคุณสามีนั่นโทรตามโทรป่วน ก็เลยทำหน้าที่ภรรยาเฝ้าจัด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 ให้สา สิบ่ได้มาโทรกวน อยู่เฉยเฉยผัวอยู่เฉยเฉยอย่าได้ห่วงเลยเจ้ามีเมียมักม่วน บอกก่อนอย่าหาว่าโหดร้ายคันหูว่าผัวไปในช่องทางไม่ควร ถ้ารักชีพแล้วอย่าทำเลวไหลหากมีการนอกใจจัดความตายให้ด่วน ถึงคอยเมาคอยเล่นคอยกินแต่บ่เคยผิดศีล กาเมเรรวนฮักผัวเดี่ยวล้วนล้วน เมียม่วนแบบมีศีล จบไกลครับม่วนแบบมีศีลเพลงผู้หญิงนะ ครับผมอยากนำไปร้องต่อไปถ่ายทอดต่อติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ